ยินดีต้อนรับสู่ Brain Nuggets Time Podcast นะครับ ย่อยเรื่องน่าสนใจให้ฟังง่ายเหมือนคุยกับเพื่อน และค้นหา Nuggets แห่งความรู้ไปกับเราครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่ชอบดูหนังหรืออ่านนิยาย
ครับผม เรื่องของมนุษย์หมาป่าหรือ Werewolf นั่นเอง
ใช่เลยค่ะ สิ่งมีชีวิตในตำนานที่แบบอยู่กึ่งกลางระหว่างคนกับสัตว์ป่า ดุร้าย ลึกลับ แต่มันก็น่าค้นหาเหมือนกันนะคะ
เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมตำนานนี้มันถึงอยู่กับเรามานานจังเลย ผ่านมากี่ยุคกี่สมัยก็ยังหยิบมาเล่าใหม่อยู่เรื่อย
นั่นสิคะ มันเป็นแค่เรื่องแต่งสนุกสนุกหรือว่ามันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ เอ่อ ตัวตนของมนุษย์เรากันแน่
ๆ วันนี้เราจะมาลองคุยคุยค้นหา Nuggets หรือเกล็ดความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าไปด้วยกันนะครับ
ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่นักเก็ตแรกเลยดีกว่าไหมคะ
ดีครับ รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย รากฐานของมนุษย์หมาป่า อาจจะไม่ได้เริ่มจากเรื่องน่ากลัวๆแบบคำสาปนะ
อ้าว จริงเหรอคะ ไม่ใช่คำสาปเหรอ แล้วมันเริ่มจากอะไรล่ะคะ น่าสนใจจัง
ต้องย้อนไปไกลหน่อยครับ สมัยยุคอินโดยุโรเปียนโบราณเลยนู่น
โห ไกลมาก
ครับ มีการศึกษาเขาชี้ว่าตอนนั้นมีกลุ่มนักรบชายหนุ่มที่เขาเรียกว่าคอริโอสนะครับ
คอริออส
ใช่ครับ พวกเขาจะใช้หมาป่าเป็นสัญลักษณ์ เหมือนเป็นตัวแทนพลัง ความดุดัน ความเป็นนักรบ คล้ายๆกับว่าเขาเลือกที่จะรับพลังนี้มาใช้ ไม่ใช่เรื่องร้ายหรือโรคนะครับ
อ๋อ ฟังดูคล้ายๆกับพวกนักรบ berserker หรือที่เรียกว่า Úlfheðnar ของพวกไวกิ้งชาวนอร์สเลยนะคะ ที่แปลว่าผู้สวมหนังหมาป่า
ใช่เลยครับ พวกนั้นก็ใส่หนังสัตว์แล้วรบแบบดุเดือดมาก
เหมือนดึงพลังดิบออกมา แล้วมันกลายเป็นเรื่องน่ากลัวได้ยังไงล่ะคะ จากที่เป็นสัญลักษณ์ของพลังกลายมาเป็นคำสาปได้
มีตัวอย่างในมหากาพย์ของนอร์ทเรื่อง Saga of the Volsungs นะครับ มีตัวละครชื่อซิกมุนกับซินฟิโอตลี
ค่ะ
เขาไปเจอหนังหมาป่าในป่า พอเอามาสวมปุ๊บ อ้าว ถอดไม่ออกซะงั้น กลายเป็นถูกสาปต้องเป็นหมาป่าไปพักหนึ่งเลย คุมตัวเองไม่ได้ทำเรื่องร้ายๆลงไป
โห มันน่ากลัวเหมือนกันนะ
ครับ มันอาจจะสะท้อนมุมมองที่เปลี่ยนไปไงครับ จากเดิมที่มองว่าการเชื่อมโยงกับสัตว์ป่าคือพลัง กลายเป็นสิ่งอันตรายควบคุมไม่ได้ไปซะงั้น
อืม เข้าใจแล้วค่ะ นักเก็ตแรกนี่ก็คือ จุดเริ่มต้นอาจไม่ใช่คำสาปแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังนักรบมาก่อน แล้วค่อยๆ ถูกมองว่าอันตรายในภายหลัง
ใช่ครับ ทีนี้พอขยับมาที่ยุคกรีกโรมัน การกลายร่างมันก็ดูจะ เออเน้นไปทางเรื่องการลงโทษจากเทพเจ้ามากขึ้น
อ๋อ ตำนานดังๆ ก็ต้องเรื่องกษัตริย์ไลคาออนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ไลคาออนที่ไปลองดีกับเทพซุส
ที่ว่าเอาเนื้อ เอ่อ เนื้อคนไปถวาย
ใช่ครับ โหดมาก เอาเนื้อลูกตัวเองไปถวายซุส
โหดจริงๆ ค่ะ แล้วซุสทำยังไงคะ
ซุสก็โกรธมากเลยครับ สาปไลคาออนกับลูกๆ ให้กลายเป็นหมาป่าไปเลย ซึ่งชื่อไลคาออนนี่แหละครับ ที่มาของคำว่า lycanthropy
อ๋อ ที่แปลว่าภาวะมนุษย์หมาป่ามาจากชื่อนี้นี่เอง
ใช่ครับ
ไลคอส หมาป่า แอนโทรปอส คน
ครับทำให้ภาพลักษณ์มนุษย์หมาป่าเริ่มผูกกับเรื่องบาป การทำผิดกฎสวรรค์
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พอมาถึงยุคกลาง ภาพลักษณ์มันก็เปลี่ยนไปอีกใช่ไหมคะ ดูน่ากลัวขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ ยุคกลางนี้มนุษย์หมาป่าถูกโยงเข้ากับเรื่องเอ่อไสยศาสตร์ มนต์ดำ การทำสัญญากับปีศาจหรือโดนแม่มดสาปไปเลย
ความเชื่อเรื่องนี้มันเฟื่องฟูมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด
ครับ ซึ่งเป็นช่วงเดียวกับการล่าแม่มดพอดีเป๊ะ
อ๋อ มันไปด้วยกันเลยนะคะ แสดงว่านักเก็ตที่สองนี่คือภาพลักษณ์มนุษย์หมาป่าเปลี่ยนไปตามยุคจากพลังนักรบ สู่การลงโทษของเทพ แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ความชั่วร้ายอำนาจปีศาจในยุคกลาง โดยเฉพาะตอนที่มันไปพัวพันกับความกลัวเรื่องแม่มด
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้มาถึงเรื่องการแปลงร่างกันบ้าง อะไรเป็นตัวกระตุ้นที่เราคุ้นๆกันจากหนังก็คือ
พระจันทร์เต็มดวง
ใช่ครับ พระจันทร์เต็มดวง
อันนี้คือภาพจำเลยค่ะ แต่จริง ๆ ความเชื่อดั้งเดิมมันมีเยอะกว่านั้นใช่ไหมคะ
เยอะมากครับ เรื่องพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย จริง ๆ มันค่อนข้างใหม่นะ เพิ่งมาฮิตมากๆในศตวรรษที่ ยี่สิบ นี่เอง
เอ้าเหรอคะ
ครับ ก่อนหน้านั้นมีตั้งแต่แบบทำพิธีเองเลย สมัครใจอยากเป็น หรือไปดื่มน้ำจากรอยเท้าหมาป่า
โห มีแบบนั้นด้วย
หรือที่น่าสนใจคือใช้เข็มขัดหนังหมาป่า หรือไม่ก็ขี้ผึ้งวิเศษที่ว่ากันว่าได้มาจากปีศาจ
โห มีอุปกรณ์เสริมด้วยนะคะเนี่ย แล้วพอแปลงร่างแล้ว พลังพิเศษล่ะคะ นอกเหนือจากความดุร้ายมีอะไรอีกบ้าง
ก็ตามสูตรหนังเลยครับ พละกำลังมหาศาล ความเร็ว ความอึด ประสาทสัมผัสสุดยอด
ค่ะ
มองเห็นในที่มืด ดมกลิ่นเก่ง ได้ยินเสียงไกลๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ฟื้นตัวเร็วมาก แผลหายเร็ว
แทบจะเป็นอมตะเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับในบางตำนานนะ
แต่เก่งแค่ไหนก็ต้องมีจุดอ่อนเนาะ ไม่งั้นไม่สนุก
แน่นอนครับ
ที่ดังสุดๆก็คือแร่เงินใช่ไหมคะ โดยเฉพาะกระสุนเงิน อันนี้มาจากไหนคะ ตำนานเก่าแก่เลยหรือเปล่า
อันนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือจริง ๆ แล้วไอ้จุดอ่อนเรื่องแร่เงินเนี่ย แทบไม่มีในตำนานดั้งเดิมเลยนะ
เอ้า จริงเหรอคะ
ครับ มาดังเปรี้ยงปร้างเลยก็เพราะหนังเรื่อง The Wolfman ปี หนึ่งเก้ ก้าสี่หนึ่ง
หนังอีกแล้ว
ใช่ครับ หนังเรื่องนี้เป็นคนสร้างภาพจำเรื่องแพ้เงินขึ้นมาเลย พร้อมๆกับเรื่องพระจันทร์เต็มดวง แล้วก็การติดเชื้อจากการถูกกัดด้วย
โห นึกว่ามีมาแต่โบราณซะอีกค่ะ แสดงว่านักเก็ตที่ สาม นี่สำคัญมากเลยนะคะ คือภาพจำหลักๆของเราทั้งเรื่องแปลงร่างเพราะพระจันทร์เต็มดวง ติดเชื้อจากการกัด แล้วก็จุดอ่อนคือแร่เงินเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากสื่อยุคใหม่โดยเฉพาะหนัง The Wolfman ไม่ใช่ความเชื่อดั้งเดิมทั้งหมด
ถูกเพ่งเลยครับ หนังนี่มีอิทธิพลกับความเชื่อเราเยอะจริง
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ทีนี้เราคุยเรื่องมนุษย์หมาป่าฝั่งยุโรปมาเยอะแล้ว ลองไปดูวัฒนธรรมอื่นบ้างไหมคะ เขามีเรื่องคล้ายๆกันไหม
ๆ มีแน่นอนครับ แล้วก็น่าสนใจมากด้วย เพราะมันสะท้อนความเชื่อที่ต่างกันออกไปเลย อย่างของไทยเรานี่ต้องนึกถึงอะไรครับ
เสือสมิงแน่นอนค่ะ
ใช่เลย เสือสมิงนี่ต่างจากมนุษย์หมาป่าฝรั่งเยอะเลยนะ คือไม่ได้เกิดจากคำสาปหรือโดนกัด
ใช่ค่ะ แต่เชื่อว่ามาจากคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้า หรือไม่ก็เป็นเสือที่กินคนเยอะๆ จนวิญญาณร้ายเข้าสิง
จุดเด่นของเสือสมิงที่ต่างออกไปคือความเจ้าเล่ห์ใช่ไหมครับ แปลงร่างหลอกคนได้
ใช่ค่ะ แปลงเป็นคนสวยๆ หรือเป็นพระธุดงค์ก็มี เพื่อหลอกล่อเหยื่อ ไม่ใช่แค่คลุ้มคลั่งอาละวาดอย่างเดียว เหมือนมีสติปัญญากว่า
ครับ ทีนี้ข้ามไปญี่ปุ่นบ้าง ก็มีคิตสึเนะปีศาจจิ้งจอก
อ๋อ จิ้งจอกเก้าหางในตำนาน
ใช่ครับ อันนี้ก็ต่างไปอีก คือแปลงกายได้เพราะอายุยืนมีปัญญาเยอะ ยิ่งแก่ยิ่งเก่ง หางยิ่งเยอะ เป็นสัญลักษณ์ของพลังและปัญญาไม่ใช่คำสาปหรือความชั่วร้ายเสมอไป
พลังหลักๆของคิตสึเนะก็เป็นพวกเวทมนต์ภาพลวงตาใช่ไหมคะ ไม่ใช่พละกำลังดิบๆ แบบมนุษย์หมาป่า
ถูกต้องครับ บางทีก็เป็นผู้ส่งสารเทพเจ้า บางทีก็เป็นตัวป่วนเจ้าเล่ห์
ถ้าไปดูทางฝั่งชนพื้นเมืองอเมริกัน อย่างชาวนาวาโฮล่ะคะ มีไหมคะ
มีครับ อันนั้นเรียกว่า skinwalker อันนี้น่ากลัวไปอีกแบบเลย
น่ากลัวยังไงคะ
เพราะอันนี้เป็นพ่อมดแม่มดที่เลือกที่จะเป็นเองครับ ใช้มนต์ดำแต่ต้องทำบาปที่ร้ายแรงที่สุด คือฆ่าคนในครอบครัวตัวเอง เพื่อให้ได้พลังแปลงร่างมา โดยการสวมหนังสัตว์
โห อันนี้คือเลือดขึ้นทางสายมืดเองเลย เป็นตัวแทนความชั่วร้ายจริง
ใช่ครับ ตรงข้ามกับความเชื่อเรื่องสมดุลของนาวาโฮเลย นักเก็ตที่ สี่ นี่ชัดเจนมากนะครับว่าตำนานสัตว์แปลงกายมีอยู่ทั่วโลกเลย แต่รูปแบบความหมายที่มามันต่างกันมาก
ๆ ใช่ค่ะ สะท้อนค่านิยม ความเชื่อ ความกลัวของแต่ละวัฒนธรรมจริง ๆ มนุษย์หมาป่าเป็นแค่เวอร์ชั่นหนึ่งในนั้นเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ มันทำให้เห็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมผ่านเรื่องเล่าได้ดีมาก ทีนี้กลับมาที่ยุโรปหน่อยครับ เคยมีคดีจริง ๆ ที่คนถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่าไหมครับ
มีค่ะ แถมดังมากด้วย คดีแรกนี่คือปีเตอร์สตัมเป็นชาวนาเยอรมันปี ห้าร้อยแปดสิบเก้า นู่นเลย
ปีเตอร์สตัม
ค่ะ เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นมนุษย์หมาป่า เป็นฆาตกรต่อเนื่องกินคน สุดท้ายก็สารภาพนะคะ แต่ก็ว่ากันว่าโดนทรมานหนักมากกว่าจะยอมรับ
โห ยุคนั้นด้วย แล้วเขาสารภาพว่ายังไงครับ
เขาอ้างว่าได้เข็มขัดวิเศษมาจากปีศาจใช้แปลงร่างค่ะ
เข็มขัดอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งต้องไม่ลืมว่ายุคนั้นมันเป็นช่วงล่าแม่มดพอดีเลย เรื่องของสตัมป์เลยถูกโหมกระพือใหญ่โตโดยพวกสื่อสิ่งพิมพ์ยุคแรกๆ พวกใบปลิวเลยพวกนั้นนะคะ
อ๋อ กลายเป็นอสุรกายที่ดังมาก เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจถึงอำนาจปีศาจ
ใช่เลยค่ะ น่าสนใจตรงบทบาทของสื่อนะคะทำให้เรื่องมันดูน่ากลัวไปกันใหญ่ อีกคดีที่ดังไม่แพ้กันคืออสูรแห่ง Gévaudan ที่ฝรั่งเศส
อ๋อ คดีนี้ลึกลับมากครับ ช่วงปี หนึ่งเจ็ดหกสี่ ถึง หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด
ค่ะ มีสัตว์ร้ายลึกลับไล่ฆ่าคนไปเป็นร้อยเลยนะคะ พยานบอกว่าคล้ายหมาป่า แต่ไม่ใช่หมาป่า
ตัวใหญ่ ขนแดงๆ หางใหญ่ พลังเยอะ
ใช่ค่ะ จนป่านนี้ก็ยังเถียงกันอยู่เลยว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ หมาป่าธรรมดาหรอ หรือหมาป่าหลายตัว หรือสัตว์ป่าต่างถิ่นที่หลุดมา
หรืออาจจะเป็นฝีมือคน ฆาตกรโรคจิตที่ใช้สัตว์บังหน้า
ก็เป็นไปได้ค่ะ เรื่องนี้ดังขนาดราชสำนักต้องส่งทหารมาล่าเลยนะคะ
ทั้งสองคดีนี้ทำให้เราได้นักเก็ตที่ ห้า เลยนะครับว่า บางทีมนุษย์หมาป่าในประวัติศาสตร์ อาจจะไม่ได้มีตัวตนจริง ๆ แต่ถูกสร้างขึ้นจากความกลัว ความตื่นตระหนกของผู้คน
ค่ะ แล้วก็ถูกขยายความโดยสื่อจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเกินจริงไป
เป็นไปได้สูงเลยครับ ความกลัวนี่มันสร้างปีศาจได้จริง ๆ ทีนี้ลองเปลี่ยนมุมมองมาทางวิทยาศาสตร์บ้างดีกว่าครับ มีคำอธิบายทางการแพทย์ไหมสำหรับอาการที่อาจจะดูคล้ายๆ มนุษย์หมาป่า
มีค่ะ อย่างแรกเลยคือภาวะไลแคนโตปีทางคลินิก clinical lycanthropy
อันนี้คือยังไงครับ
คือเป็นอาการทางจิตเวชนะคะ พบได้ไม่บ่อยนะ ผู้ป่วยจะเชื่อสนิทใจเลยว่าตัวเองกำลังแปลงร่างหรือกลายเป็นสัตว์ไปแล้วจริง
แต่คือแค่ความคิดไม่ได้เปลี่ยนร่างจริง
ๆ ใช่ค่ะ เป็นแค่ความหลงผิดทางความคิด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเลย น่าสงสารนะคะ คงทรมานน่าดู
ๆ ครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอก
มีค่ะ คือภาวะขนดกหรือ hypertrichosis ที่บางทีเรียกว่ากลุ่มอาการมนุษย์หมาป่า
อ๋อ อันนี้เคยได้ยินอยู่ครับ
อันนี้เป็นภาวะทางพันธุกรรมที่หายากมาก ๆ ค่ะ ทำให้มีขนยาวดกขึ้นผิดปกติทั่วร่างกายเลย อย่าง Petrus Gonsalvus ในศตวรรษที่ สิบหก
คนนี้มีภาวะนี้สมัยก่อนก็คงถูกมองเป็นตัวประหลาด
ใช่ค่ะ อาจจะถูกเอาไปโชว์ตามงานต่างๆ ซึ่งภาพลักษณ์ของพวกเขาก็อาจจะไปเสริมจินตนาการเรื่องคนครึ่งสัตว์ได้ไม่ยากเลย
นึกภาพออกเลยครับ แล้วมีโรคอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่อาจจะเชื่อมโยงกันได้
ก็มีทฤษฎีเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าหรือเรบีสนะคะ ที่ทำให้อาการก้าวร้าวน้ำลายฟูมปาก ซึ่งก็ติดต่อจากการถูกสัตว์กัด
ซึ่งสมัยก่อนก็อาจจะเป็นหมาป่ากัด
ใช่ค่ะ หรือพิษจากเชื้อราเออร์กอตที่ปนเปื้อนในพวกข้าวไรย์ทำให้เกิดอาการชักกระตุก ประสาทหลอน คลุ้มคลั่งได้ อาการพวกนี้ถ้าคนสมัยก่อนเห็นก็อาจจะตีความว่าเป็นมนุษย์หมาป่าได้เหมือนกัน
สรุปนักเก็ตที่ หก ก็คือ มันมีภาวะทางการแพทย์และจิตเวชหลายอย่างที่อาการหรือลักษณะภายนอก อาจจะเป็นที่มาหรือถูกเอาไปโยงกับตำนานมนุษย์หมาป่าได้
ค่ะทำให้เรื่องเหนือจริง มันดูมีเค้าความจริงขึ้นมาบ้างในสายตาคนสมัยก่อน
ใช่ครับ มันช่วยให้เราเข้าใจที่มาของความเชื่อบางอย่างได้ดีขึ้น ทีนี้มาถึงนักเก็ตสุดท้ายครับ วิวัฒนาการของมนุษย์หมาป่าในสื่อสมัยใหม่ โดยเฉพาะในหนัง
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าภาพจำส่วนใหญ่ของเรามาจากตรงนี้เลย เริ่มที่เรื่องไหนดีคะ
ต้องยกให้ The Wolfman ปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง อีกครั้งครับสำคัญจริง ๆ เรื่องนี้
ค่ะ ที่สร้างขนบเรื่องเงิน เรื่องพระจันทร์เต็มดวง
ครับ แล้วก็การติดเชื้อจากการกัด และที่สำคัญคือ สร้างภาพมนุษย์หมาป่าแบบโศกนาฏกรรม หรือ Tragic Monster
คือเป็นเหยื่อคำสาปไม่ได้ชั่วร้ายโดยกำเนิดแต่น่าสงสาร
ใช่ครับ ทำให้คนดูรู้สึกเห็นใจตัวละครไปด้วย
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญอีกไหม
มีครับ ยุค แปดสิบ นี่มีเรื่อง An American Werewolf in London ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
อ๋อ เรื่องนี้ฉากแปลงร่างสุดยอดมาก
ใช่เลยครับ ปฏิวัติวงการเลยใช้เทคนิคพิเศษที่แบบน่าทึ่งมากในยุคนั้นทำให้เห็นความเจ็บปวด กระดูกบิด เนื้อฉีก มาดูสมจริง น่ากลัวแบบถึงเนื้อถึงตัวที่เรียกว่า body horror นะครับ
จำได้เลยค่ะ ฉากนั้นติดตามมากจริง ๆ แล้วในยุคหลังๆล่ะคะ ดูเหมือนบทบาทมันจะหลากหลายขึ้น
ใช่ครับ อย่างในแฟรนไชส์ Underworld มนุษย์หมาป่าที่เขาเรียกว่าไลแคนก็กลายเป็นนักรบเผ่าพันธุ์หนึ่งไปเลย สู้กับแวมไพร์
อธิบายด้วยไวรัสกลายพันธุ์ ไม่ใช่คำสาปแล้ว
ใช่ครับ หรืออย่างใน Twilight หรือซีรีส์ Teen Wolf
อ๋อ อันนี้กลายเป็นแนววัยรุ่นโรแมนติกไปเลย
ครับ กลายเป็นพระเอกพระรองสุดเท่ที่ต้องรับมือกับพลัง ความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโต
แม้แต่ในเกมก็มีใช่ไหมคะ อย่าง Skyrim
ใช่ครับ เลือกเป็นมนุษย์หมาป่าเพื่อเพิ่มพลังได้เลย
โห จากสัตว์ร้ายน่ากลัว กลายเป็นฮีโร่ เป็นสัญลักษณ์การเติบโต หรือเป็น power up ในเกมไปเลย nugget ที่ เจ็ด นี้ก็คือภาพลักษณ์และบทบาทของมนุษย์หมาป่าในสื่อไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะคะ มีการตีความใหม่ตลอดเวลาจริง ๆ
ครับ จากอสูรร้าย สู่ฮีโร่ผู้โศกเศร้า สู่ปัญหาวัยรุ่น หรือพลังพิเศษสุดเท่ มันสะท้อนค่านิยมความสนใจของสังคมในแต่ละยุคได้ดีมากครับ
วิวัฒนาการมาไกลจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้ววันนี้เราก็ได้นักเกสเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่ามาเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่รากเหง้าที่เป็นสัญลักษณ์พลัง การเปลี่ยนความหมายตามยุคสมัย สู่ปีศาจในประวัติศาสตร์คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ และการเดินทางในโลกภาพยนตร์
ใช่ครับ มันทำให้เห็นว่ามนุษย์หมาป่าเป็นมากกว่าแค่สัตว์ประหลาดในตำนาน แต่มันเป็นเหมือนเอ่อกระจกสะท้อนความเชื่อ ความกลัว แล้วก็ที่สำคัญคือการต่อสู้ข้างในใจเราเอง
การต่อสู้ระหว่างความเป็นเหตุเป็นผลกับสัญชาตญาณดิบ ความเป็นสัตว์ป่าที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคนหรือเปล่าคะ
อาจจะใช่นะครับ เสียงหอนโหยหวนที่เราได้ยินในเรื่องเล่า บางทีอาจไม่ใช่แค่เสียงของอสูร แต่เป็นเสียงสะท้อนความขัดแย้งในใจที่เราต่างก็เคยเผชิญ แล้วสำหรับผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ตำนานมนุษย์หมาป่า ยังคงมีเสน่ห์อยู่จนถึงทุกวันนี้ อะไรในตัวอสูรครึ่งคนครึ่งสัตว์นี้ที่ยังดึงดูดใจเราอยู่
ใครมีความคิดเห็นหรืออยากแลกเปลี่ยนมุมมองก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ
และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Brain Nuggets Time Podcast กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ